สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวบรรยากาศร้านมาชิตะนะคะ สาขากาญจนา เป็นร้านหมูกระทะนะคะ สไตล์เกาหลี โดยรวมแล้วนะคะ คืออาหารหลากหลายมากๆนะคะ วันนี้ที่เอ๋มานะคะ เขามีโปรกุ้งแก้วไม่อั้น แต่ว่าขอตินิดนึงนะคะ ของค่อนข้างมาช้าแล้วก็ไม่ได้มีให้ตลอด คือต้องใช้เวลาในการรอค่ะ แต่ขอพนักงานก็หยิบมาให้ค่ะ แต่ต้องรอนิดนึง สไตล์เกาหลีใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีน้ำเย็นๆเกาหลีเนาะ มาต่อของหวานกันค่ะ เอว่าของหวานที่นี่เขามีหลากหลายดีนะคะ คือเราอยากกินอะไรอยากทำอะไรเราทำเองได้เลยค่ะ ไม่อั้นด้วย ตกแล้วคนละสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ รวมน้ำรวมของหวานแล้วก็เน็ตอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอถ่ายบิลไว้ให้ดูนะคะ ว่าเอมากันสามคนนะคะ หมดไปเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้จ้า